อ้าวกราบสวัสดีพี่น้องปองปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปิดเลยขนาดเด้อ พี่น้องผู้ลังคนก็สิได้เห็นแล้วเนาะช็อตเด็ดๆของทั้ง ช่องปู่นาคมหาลาภสวดมนต์มื้อวันพระ ครับ วันพระวันหนึ่งเนี่ยวันวิสาขบูชาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บังเอิญว่าสวดมนต์ไป ขยายธรรมไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ลงมาประทับร่างผู้ข้า สวดมนต์วันพระนะครับวันวิสาขบูชาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายผู้ที่สิเห็นเลขและปู่นาคก็ถือโอกาสว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ลงมาประทับร่างแล้วบอกโตแล้วโตดีเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็เลยย่านพี่น้องป้องปายผู้เขาเจ้าบ่ฮู้จัก ก็เลยได้มาอัดคลิปก็เอาภาพเก่าๆภาพอยู่นี่นะพี่น้อง ผู้ลางคนก็สิบ่ทันเคยเห็นอยู่ บรมครูผู้ข้า คืออีพ่อใหญ่หรือว่าปู่ใหญ่ทำฝันเต็มไทยสงฆ์ หมอธรรมใหญ่ธรรมบรรลุบุรพาจารย์ แห่งบ้านนาดอกไม้อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคบ่มีภาพหลายพี่น้องอยากให้พี่น้องป้องปายเห็น ผู้ลางคนก็รู้แล้วรู้ก่อนหมู่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ปู่นาคก็ย่านพี่ย่านน้อง ย่านป้าย่านลุง บ่เห็น ว่าปู่นาคสวดมนต์วันพระวันหนึ่งเนี่ยวันวิสาขบูชาเนี่ย วันอาทิตย์ที่5เนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครู ปู่ใหญ่ถ้ำฝันเพิ่นลงมาประทับร่างปู่นาค เพิ่นบอกเลขตัวใด นะพี่น้องค่อยติดตามไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสลับตัวเลขตัวเบอร์ของปู่นาคจะมีช็อตนี้เป็นช็อตแรกเด้อพี่น้องเด้อจะมีตัวนี้เป็นตัวแรกที่ลงจอให้พี่ให้น้อง ให้ป้าให้ลุงเขาได้เบิ่งกัน เนาะพี่น้องที่จริงแล้วอยากจะตัดภาพนะ จะตัดภาพตอนสวดธรรมแต่บังเอิญว่าภาพมันบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ ภาพมันบ่ชัดบ่คือจัง ช่องอื่นเขาเจ้าเฮ็ด ปู่นาคถึงถ่ายทำเจ้าของเองที่นั่นมันก็เลยบ่ชัดบ่แจ้ง ครับนี่คืออีพอมาบอกเลขเด้ออันนี้คือ บรมครูบูรพาจารย์ปู่ใหญ่ทำฝันเต็มไทยสงฆ์ ครับบูรพาจารย์แห่งบ้านหน้าดอกไม้ครับธรรมบรรลุเนาะพี่น้องเนาะ ครูพญาธรรมบรรลุขออนุญาตบาดคำเอารูปอีพอเฮาลง ครับอยากให้พี่น้องป้องไปเฮาได้เห็น ว่ารูปอีพอเพิ่นเป็นลักษณะแบบนี้เด้อ อีพอเฮาครับสมัยเพิ่นบวชเนาะพี่น้องเนาะ บวชเฮียนเขียนอ่าน ครับ นี่ล่ะหมอธรรมใหญ่ ก็สิมีงานไหว้ครูทุกวันที่9เมษายนนะครับทุกๆปีผู้นาคก็ไปร่วมงานทุกๆปีเนาะพี่น้องเนาะ อนุญาตบัตรคำในพอเด้อเอาลูกอีพอลง ให้ลูกให้หลานได้เห็นได้ฮู้ผู้ลางคนก็ บ่ฮู้จักซ้ำผู้ลางคนก็ได้ยินแต่ชื่อแต่บ่เคยเห็นหน้าอีพอจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คืออีพอเด้อปู่ใหญ่ทำฟันเต็มไทยสงฆ์พี่น้อง ปู่ใหญ่ทำฟันเต็มไทยสงฆ์ เป็นบรมครูบูรพาจารย์ของปู่นาคเนาะพี่น้องเนาะ ครูธรรมบรรลุพี่น้อง ลูกศิษย์เต็มบ้านหลานเต็มเมือง พี่น้องป้องไปก็สิเห็นก็สิฮู้ผู้โดยเฉพาะคนเรียนศิลป์เรียนธรรม เดี๋ยวว่าคำว่าทำมาทำหน้าดอกไม้แม่นของอีพอเบิดพี่น้องเด้อ ปู่นาคก็เป็นหนึ่งในหันพี่น้องที่เป็นลูกศิษย์เพิ่น ซึ่งไปเรียนนำอีพอมาแต่สมัยเป็นบ่าวหุ่นพี่น้องเนาะ ปี2538พี่น้อง2538มีโอกาสไปกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์กับพาเพิ่นพาไป สมัยตะกี้ปู่นาคก็ยังเล่นดนตรีตีลำทำเพลงอยู่ดอกพี่น้องเนาะ ยังร้องลำทำเพลงอยู่เจตะก็ตีมวยขาวคุ้ยกินเหล้าขาวอยู่พี่น้อง เพิ่นพาไปเรียนกับไปเรียนบังเอิญว่าก็เรียนติดได้ง่ายนะปู่นาคเป็นคนเรียนติดง่ายนะพี่น้องเนาะ สวดเขาก็โตๆเต้ๆแล้วที่จริงแล้วปู่นาคเรียนตั้งแต่สมัยเป็นเณรแต่บ่รู้จักว่าธรรมบ่รู้จักว่าอีหยัง แต่สมัยตะกี้หลวงพี่เพิ่นก็ไปเรียนนำปู่ใหญ่มานี่แหละ เพิ่นก็พาไปว่านะมาอาอุนะมาอุหยังก็ไปเท่าที่เพิ่นแดนเราก็ไปจังซั่นล่ะเฮาก็บ่รู้จักนั่นตะกี้น่ะคือผ่านแล้วก็ผ่านไปแต่บ่มีโอกาสได้ไปจักเทื่อ จนพ.ศ. 2538พี่น้อง ปีนั้นเป็นปีที่ปู่นาคเสาะแสวงหาพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งเรียน ลำทั้งเล่นดนตรีพี่น้องทั้งไปเรียนเป็นหมอธรรมความอยากเป็นนำเขานั่นละไงก็เลยไปหาเรียนหารู้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งอีพ่อเพิ่นก็ลงมาประทับร่างปู่นาคพี่น้องโอ้ยอยากให้พี่น้องป้องไปเห็นตอนอีพ่อเพิ่นลงประทับร่างแต่ว่าปู่นาคอัดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมันถ่ายบ่ได้มันมืดของปู่นาคนั่นนะเพราะปู่นาคเอียงทั้งข้าง เห็นหน่อยๆผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งก็ไปเบิ่งตอนมื้อสวดมนต์วันพระเด้อพี่น้องเด้อใครอยากเห็นก็ได้เวลาอีพ่อเพิ่นลงมานะปู่นาคก็บ่เห็นพี่น้องมื้อนั้นสวดมนต์วันพระ ก็ได้เห็นได้ฮู้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผู้ลางคนก็เห็นแล้วล่ะวะ ผู้ลางคนก็ว่าเห็นแล้วล่ะ ว่าซั่นว่านะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ <coughs> หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้กับปู่นาคช่องน้อยๆ เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ คอยคืบคลานคืบคลานไปเรื่อย โดยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อพี่น้องของเฮาสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องปู่นาคมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับว่าบรมครู ครูคือผู้ให้ครับพี่น้อง ให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานไปประพฤติปฏิบัติธรรมเอา ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดฮู้ ผู้ใดทำ ผู้ใดได้ เพิ่นว่าเนาะ ไผเห็นก็ฮู้ ไผเรียนรู้ได้เบิดพี่น้อง เพียงแต่แค่ว่าเฮาจะประพฤติปฏิบัติธรรมได้แล้ว เฮาสิเฮ็ดหยัง เฮาสิทำหยัง พ่อเพิ่นสิสอนอยู่จั่งซั้นละ กินคือเพิ่น อย่าสิกินคือเพิ่น นั่งคือเพิ่น อย่าสิเฮ็ดคือเพิ่น อย่าไปเฮ็ดคือเพิ่น เฮ็ดคือเพิ่น แต่อย่าเฮ็ดคือเพิ่น มันมีความในหลายอย่างนะพี่น้อง ซึ่งปู่นาคนี่ซ้อมฮอดบาดย่างพุ้นนี่ ซ้อมบาดนั่ง บาดปาก บาดเว้าพุ้นละ สุดท้ายแล้วก็ได้มาคือพี่น้องป้องปายเห็น อันนี้คือตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ อีพ่อเพิ่นลงมาประทับร่างปู่นาค เพิ่นก็ให้ธรรมให้พรหลายเติบอยู่พี่น้อง ตัวเลขที่เพิ่นบอกปู่นาคก็ได้แก่เลข 78 พี่น้อง 78 เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ 78 เท่านั้น มักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ ขัดกะผ่าน คันบ่คักกะขี่จักรยานอ้อมเบิ่งคือปู่นาควาหั่นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 เนี่ย เลขล่างสองตัวจะต้องเป็น 78 เนาะพี่น้องเนาะ เลขล่างสองตัวจะต้องเป็น 78 หรือจะเป็นเลขบนเฮาก็บ่รู้จัก เฮาก็บ่รู้จัก เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องป้องปายพิจารณาเอา อีกอย่างหนึ่งปู่นาคบ่สนับสนุนให้พี่น้องเฮาเล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนให้พี่น้องเฮาทั้งหลายไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พี่น้อง สนับสนุนรัฐบาลไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สนับสนุนรัฐบาลไทย งวดนี้ปู่นาคปล่อยแล้วพี่น้อง ปู่ใหญ่ประทับร่าง ปู่นาคบอกสองตัวคักๆ ครับ ได้แก่เลข 78 เด้อพี่น้องเด้อ ได้แก่เลข 78 พี่น้องไปก็ไปพิจารณา ไปพิจารณาซ้อมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ 78 มักบ่ ถืกใจบ่ ถืกคิงบ่ ก็ไปพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปู่นาคเป็นแค่ผู้สื่อสาร เป็นผู้แท้ชี้ว่าเลขรัฐบาลงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2562 สิมา 78 ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วช่วงสุดท้ายแล้วปู่นาคก็ขอบรมครูบูรพาจารย์ คืออีพ่อใหญ่ปู่ใหญ่ทำฝันเต็มไทยสงฆ์เฮา ครูบูรพาธรรมทั้งหลาย ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวล คุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องป้องปาย ให้เดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลาย ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ ปลอดภัยเด้อ สุดท้ายแล้วก็ให้มีโชคมีชัย ถูกหวยรวยเงินทอง ทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี เบิดเปลืองวดวันที่ 16 3 โมงแลงค่อยๆ ไปหา 4 โมงแลง ให้พี่น้องเฮาชัยโยชัยโยโฮฮิว อย่าลืมเลข 78 ของอีพ่อเด้อพี่น้องเด้อ เลข 78 เด้อ อ้าว สุดท้ายแล้วก็ยาวๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ